อย่าเพิ่งล้มเลิกครับ ถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้นะ ใครก็ตามที่ปั้นช่อง TikTok มาสักระยะหนึ่งแล้วยังไม่ได้เห็นผลลัพธ์ครูอิ๊ดดี้จะบอกว่าการที่เราจะได้ผลลัพธ์ตอบแทนหรือว่าได้เงินหรือว่ามีคนมาจ้างนะครับ มันต้องใช้ระยะเวลาสักระยะเวลาหนึ่งนะครับ คือต้องทำความเข้าใจนะครับ คือ TikTok เนี่ยนะ คือคนจะมาจ้างรีวิวหรือจะเอาเงินมาให้เนี่ย เขาจะต้องดูปริมาณคลิปกับคุณภาพของคลิป และเนื้อหาของช่องที่มันเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราลองมาเช็คดูสิ่งที่ครูอิ๊ดดี้สอนว่าเราได้ทำแบบนี้ให้มันสอดคล้องกันแล้วหรือยังครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำตามกระบวนการที่ครูอิ๊ดดี้แนะนำให้นะครับ รับประกันได้เลยว่าคนที่จะมาจ้างรีวิว หรือคนที่จะเอาเงินมาให้เนี่ย หรือช่องจะประสบความสำเร็จเนี่ย ทำได้แน่นอน เพราะฉะนั้นครับครูอิ๊ดดี้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะ ใครที่เหนื่อยใครที่ท้อไปต่อครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากสอบถามเรื่องการทำ TikTok เจอกันที่ไลฟ์สามทุ่มครึ่งทุกวัน แล้วพบกันครับ